สวัสดีครับ บัดนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบหก ข้าพเจ้านายชัยธวัฒน์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สาธุ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตลาขัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคถัง สัคเคกาเมจรูเปสิริสิกขะระตะเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตลุวนะคหเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชละถะละวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวะละจะนัง สาทโวเมสัสสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพะทันตา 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 บทที่สอง บทสวดบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวาเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทา สหิจะโลกา โลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะอัทโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสะเตหิสาเพเหวะอรหันเตหิทะสหิจะโลคะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภาควันตัง ทัสสนายภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยปิเยนะภควา เตนุปะสังกะเมยะมา มะอุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเก ปัจเจกะคาถาภะเสยยามาติอัฏฐโคเทวตาเสยยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสะลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตละหิตาภควโตปุระโตปาตุลหังสุอัตถโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอก เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวัตนะสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะ ตัมหะอิมังธัมมสัมมยังทาขิตาเยวะอปาลาชิตสังคันติอัตถโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตละภิกขโวสัมมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวเนตานิคะเหตวาอินทลิยานิลาคันติปันทิตา ติ อัทโคปะปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหจะมะเมชาเตจลันติสุทาวิมลาจากขุตมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปลาเทวตาอภภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตถโคภควาภิกขุ อามันเตสีพเยภุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตัมมัทธนังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาควันตานังเอตปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตะ อเหสุงเสยยถาปิไมยหังเอตละหิเยปิเต ภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภาควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมยหังเอตละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนาสิกะโลกะโลทภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจจปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ สิโสกมนุสกัสสามิยัตถะ ภุมมาตสัสสิตา เยสิตาคิริขัพพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะสัตลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทา วิปัสสันนานามา สันนะมนาวิลาภิโยปัญจตะเสยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสสเนวละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุง สุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุลหุญาณังอามนุสสานะ ทัสสนังอเปเกตัสสะมัทธคุงสหสังอาทะสัตตลิงสัตตังเอเกสหัสสานังอามนุสสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพพโสตสะตะ สัตตะสหัสสาวะยัคขาภุมมากปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภีขุนังสมิติงวนัง ชสัตชสหัสสาเหมวตายคานานาตวิตนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภีขุนังสมิติงวนัง สาตาขิลาตะสาตาขิลาติสหัสสายาคานานาตวัน นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมธรรมานาอภิกามุงภีขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสสโสลสะสหัสสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภีขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสัตตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภีขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลลาชคะหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติ กุมพิโลราชคะหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทะตะละโทปัสสาสติคะ คันธพานังอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทมานามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงภีคุนังสมิติงวนัง ทักขินันจับทิสังราชาวิลุโหตปะสาสติกุมพันธนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสัพพะหะโว อินทมานามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงภีขุนังสมิติงวนัง ปัญชิมันจาทิสังราชาวิลูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทมานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงภีคุนังสมิติงวนัง อุตลัญจะทิสังราชากุเวลุตปะสาสติยาคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตาปิตาสาภาหะโว อินทมานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทละ ปุริมาทิสังทตาลโททาคิเนนวิลุหะโก ปัชิเมนวิลูปโคกุเวโลอุตลังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทละมานาอัต อัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันิกาสทา มายากุเกนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจากินุคันตุกิน นิคันตุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะขับ จะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปจาสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันธภา สหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพลัสสตะลาอาคูปายคาสหยาติภูยามุนาทตะลัทธาจะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนาคลาเชสหสาหลันติ ทิพาทิชาปคีวิสุทธาจาคูเวหายาสาตาวานั วนะมัชฌปัตตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภะยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหะยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชะ ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวสวัสเสเต อิทิมันโตยสาสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสา เวปจิติสุจิติจะมหาลาโทนมุจิสหสตัญจะภลิปุตตนังสเพเวโลจนามกาส ในหิตวาภลิงเสนังละหุพัทมุปาคมุงสมาโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทะ อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวานุลาวาลุนาเทวาโสโมจะ ยสะสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตสัสทากายา สเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโน โมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจาเทวาทะ เวนทุจาเทวาสหสี เวนทุจาเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตา สุริยาสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตา นักขตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวะลาหกา วะสุนังวาสันโวเสโทสโกปะ ปาคาปุลินทโททเสเตทัสทากายาสาเพนนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโน โมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมาคิสิขาลิวะ อลิทกาจะโลชาจะอุมาปุพะนิพาสิโน วาลุนาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะ วเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานาสมา สมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหาลโย หาล โยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคา มหาปาละคาอาคูเทวายสาสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโนโมธมานาอภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวขณะสาสหะโอทาตะไคยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาลชัต หาลักขชามิสากาจะยสัสสิโนอนะธนะยัง อาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติสเตทเสเตทะสะทากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสาสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจายาสัสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปารณิ มิตาทเสเตทัสทากายาสเพนนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทเททเตททเต สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานตวันนิโน นามันวเยนะอาคันชุงเยจันเย สถิสาสหปวุฒาชาติมาคีลังโอคตินะมนาสวัง ทะเคโมขะตะลังคราคังจันทวัง อติอสิตาติตัง สุภัมมาปรมโตจาปุตาอิทิมาโตสหสันนังกุมาโลติสติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติทติ อุป นันอุปปันโนชุติมันโตภา พิสะ มากายโยยสาสิโสทเสธาอิสลาอาคูปเจกวะสะ วัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปะลิวาลิโต เตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหะ กันนหัสสะ มันทิยังเอทคันนะหะทะพัด พันธะทะ ลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมะโวจะ มาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกัน นะหะเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมะ ปานินาตะละมาหะจะสลังกตวานเพละวัง ยถาปวุสโกเมโคนัท ธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววิกขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเน ละเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิ ชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตลาเคหิปะกามุงเนสังโลมปิอิชยุงสเพวิชิตักสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุทธาสุตาติ